ในตอนที่แล้วหลังจากที่มายาวินได้เล่าเรื่องราวในโลกมนุษย์ให้สุเทพฟัง สุเทพจึงให้มายาวินประกอบพิธีสะกดให้นางมาพบพระองค์ แต่ด้วยฤทธิ์ของมนตราจึงทำให้นางมัทนายังไม่ยอมเอ่ยปากสักคำ และสุเทพและมายาวินจะทำอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกท่านรับฟังมัทนะพาธาในตอน การตอบอันแสนวกวน
โอมสุชาตา มัทนาวิเลยศรี ยามองค์สุเทษมี วรพจน์ประการใด นางจงทำนูญตอบ มนุษย์รถรัตไซร้ เข้าใจมิเข้าใจ ฤก็ตอบพจีพลัง
เข้าใจนะเจ้าข้า ตัดมาดิฉันพลัน ผิว่าองค์สุเทพนั้น จะเฉลยพระวาที
เจ้าบอกข้าหน่อยว่าเจ้าจะยอมสมัครรัก
ตัวข้าจะสมัครหรือมิสมัครใจก็มิขัดจะคล้อยตาม
จริงเหรอจ๊ะเจ้าสุมัทนา อยากให้เจ้าแถลงความ
ข้าจะขอพูดตามสุรเทพที่โปรดปราน
รักจริงมิจริง ทำไมอรทัยไม่แจ้งการ
รักจริง มิจริงก็แล้วแต่ท่านโปรดแบบไหน
พี่รักแล้วหวังที่เธอจะรักและบ่ทอดทิ้งกันไป
ความรักสมัครนั้น แล้วแต่ท่านหรือจะโทษจะทิ้งเสีย
ความรักระเหี่ยระหดเพราะมิอาจจะคลอเคลีย
ความรักมันจะเหี่ยหรือจะหายเพราะเคลียร์คลอ
สุเทพนิ่งเงียบ หัวใจของเขานั้นสับสนและเจ็บปวด มัทนาตอบอย่างสับสนมึนงงและไร้ซึ่งความรู้สึก ไร้ซึ่งวิญญาณและหัวใจ เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย ว่าความรักที่ถูกบังคับนั้น ไม่มีทางเป็นรักแท้ได้นั่นเอง